สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกนะครับ กับช่องตุ๊ตู่พาเที่ยวนะครับ คลิปนี้เราพามาเช็คคอมแอร์นะครับ เช็คคลัตช์คอมแอร์นะครับ หรือว่าคอยล์หน้าคอมนั้นนั่นเองนะครับ วิธีการตรวจเช็คก็ง่ายๆครับ โดยการปอกสายไฟหรือว่าถอดปลั๊กออกครับ แล้วก็เราก็คีบออกมาเป็นแบบนี้นะครับ คอมบางโลกบางรุ่นก็จะเป็นสีแดงกับสีดำนะครับ สีดำเป็นกาวนะครับ สีแดงเป็นไฟ ผมก็ได้ปอกสีแดงครับ ผมได้คีบสายสีแดงนะครับ มาแบบนี้เลยครับ มาแบบนี้เลย เพื่อทำการตรวจเช็คคอย คอยคอยคอมแอร์นะครับ ว่าเสียไม่เสียนะครับ โอเคฝั่งปลายเนี่ยเราก็จะไปจิ้มกับขั้วแบตนะครับขั้วบวกนะครับ เราก็จะไปดูกันครับ ดูที่หน้าคลัตช์คอมเลยครับ ว่าคอยทำงานไหมนะครับ ถ้าทำงานมันจะดูดนะครับ มันจะดูดตับตับตับเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ อันนี้มาจิ้มขั้วบวกนะครับขั้วบวกที่เราล่ากมาจากคอมแอร์นะครับ โอเค ไปดูที่คอมแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ ถ้ามันยังไม่เสีย คอยยังไม่เสีย คนรถยังไม่เสีย มันก็จะดูดตับตับไปเลยครับ เอาเลยนะครับ แอร์นะครับ ข้างล่างเอาละนี่ครับ ได้ยินไหมครับท่านผู้ชมครับมันดูดแล้วนะ ว้าว มันว้าวมากเลยแสดงว่าคอยยังไม่เสียนะครับ นี่ครับมันทำงานอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหม โอเค ครับท่านผู้ชมเพื่อเห็นภาพกันชัดๆเราก็เราก็ถอดคอมแอร์ออกมาอย่างนี้เลยครับปึ๊บเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองให้เห็นกันชัดๆเลยครับ ข้างนอกนะ ว่ามันดูดหรือไม่ดูดครับไปกันเลยครับท่านผู้ชมมาถึงการตรวจเช็คคอยล์หน้าคลัตช์คอมแอร์กันแล้วนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะเราถอดมาจากในรถเลยนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับ คอยล์หน้าคลัตช์นะครับ ว่าคอยล์หน้าคลัตช์ทำงานไหมเราจะมาตรวจเช็คง่ายๆ เบื้องต้นนะครับ ตรวจเช็คนะครับ แบบชาวบ้านตรวจเช็คนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมต่อไป เนี่ยครับพินสายไฟก็จะมีอยู่ สองเส้นนะครับปลั๊กสายไฟนี่จะมีสองเส้นครับ ก็จะมีสีแดงกับสีดำก็คือขั้วบวกกับขั้วลบนั้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราทำการตรวจเช็คง่ายๆ โดยใช้สายไฟ โดยใช้สายไฟแบบนี้ครับ แล้วก็ทำปากคีบแบบนี้นะครับ ถ้าหากตรวจเช็คที่รถก็ถอดปลั๊กทำการตรวจเช็คได้เลยครับ ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็คีบที่ คีบที่นี่แหละครับที่ขาปิ้นคอยนะครับ สีดำเป็นลบนะครับ สีดำเป็นลบนะครับทำแบบนี้เลยนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นง่ายๆโดยตนเองนะครับ ส่วนสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับขั้วบวก นี่ครับปลายสายก็เป็นอย่างนี้นะครับ ปลายสายเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการจิ้มที่ขั้วแบตครับ ลบเข้าลบบวกเข้าบวกนะครับ โอเคแล้วครับ เราก็มาดูที่นี่ครับ หน้าคัดคอมครับ นี่ครับ ถ้ามันทำงานถ้ายังไม่เสียมันจะดังนี้ครับ มันจะโดดงี้ครับ เห็นชัดไหมครับ นี่ครับ ดูดตับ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 อย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ทำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆด้วยด้วยตัวเองนะครับ วิธีการตรวจเช็คคอยคอมแอร์ด้วยตัวเองแบบง่าย ๆนะครับ วิธีการตรวจเช็คมันก็ต้องเช็คเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับ ถ้าไฟไม่มาที่คอยก็ ก็ไปตรวจเช็คที่รีเลย์แล้วก็ฟิวส์นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวิตช์เทอร์โมสตัทในห้องเก๋งเรานะครับ ตรวจเช็คเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตรวจเช็คแบบง่ายๆนะครับ ตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปถอดคอยออกมาตรวจเช็ค โดยใช้มิเตอร์ก็ได้นะครับท่านผู้ชม หรือว่าตรวจเอามิเตอร์ทำการตรวจเช็คในคอมนี่ก็ได้นะครับ ไม่ยากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ก็ ต้องฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เกี่ยวกับวิธีการตรวจเช็คคอยคาร์ดคอมแอร์นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม ขอให้ความสุขจนอยู่จงอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ